สหพันธ์กีฬาเชียร์ลีดดิ้งแห่งประเทศไทยจับมือกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดฉากการแข่งขันเชียร์ลีดดิ้งชิงแชมป์ประเทศไทยอาเซียนครั้งที่สี่ค่ะ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้จะจัดขึ้นที่เดอะมอลล์บางกะปิ เพื่อนๆสามารถร่วมเชียร์ทีมประเทศไทยกันได้นะคะ เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ สำหรับการแข่งขันเชียร์ลีดดิ้งชิงแชมป์ประเทศไทยอาเซียนในปีนี้ เป็นการนำ สิบ ประเทศรวม เก้าสิบสาม ทีม มาแข่งขันกันอีกด้วย เอาเป็นว่าเราไปถามที่มาของงานในครั้งนี้กันก่อนค่ะ
ก็สำหรับงานแถลงข่าวในวันนี้นะครับก็เนื่องจากว่าเราจะมีการจัดงานการแข่งขัน Asian Thailand Cheerleading Invitational นะครับก็ในงานนี้เนี่ยนะครับมีประเทศที่จะมาเข้าร่วมอยู่ เก้า ประเทศด้วยกันนะครับก็ในการแข่งขันเนี่ยนะครับจะรวมแล้วเนี่ยจะมีนักกีฬามากกว่า เจ็ดร้อย ชีวิตด้วยกัน พื้นฐานกีฬาเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเยาวชนได้ได้เห็นได้ดูกันชมกันในทีวีจะเห็นว่ามันเหมือนเป็นการออกกำลังกายบิดซ้ายบิดขวาตีลังกาคือจริงๆแล้วมันก็คือการผสมผสานจิมนาสติกกับการเต้นนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ผู้ปกครองเนี่ยส่งเสริมลูกหลานให้เล่นกีฬาชนิดนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะดูอันตรายแต่จริงๆไม่ได้ไม่ได้อันตรายนะครับมันมีการ safe กันอย่างถูกต้อง
เราไปถามในส่วนการสนับสนุนการแข่งขันเชียร์ลีดดิ้งของเยาวชนในกีฬาประเภทนี้กันบ้างค่ะ
กีฬานี้เป็นกีฬาใหม่ และเป็นกีฬาที่ต้องอาศัยความสามารถทั้งพลังกายพลังใจอย่างสูง แล้วก็เป็นกีฬาที่ผมว่าคนไทยเด็กไทยได้เปรียบ ฉะนั้นก็อยากจะสนับสนุนโดยการทำทุกอย่างกีฬานี้นะครับใช้ความสามารถหลายอย่าง ใช้ความสามารถในด้านยิมนาสติก คือร่างกายก็ต้องแข็งแรงมีสุขภาพดี แล้วก็ dancing การเต้นรำก็อยู่ในนี้ด้วย ฉะนั้นเอามาผสมกันทั้ง dancing กับยิมนาสติก สนุกสนานเป็นงานเป็นทีมเวิร์กมีความมั่นใจ ผมว่าพร้อมทุกอย่างเลยที่ที่เหมาะสำหรับเด็กไทย
และงานนี้มีการเปิดตัวเพลงประจำการแข่งขันอีกด้วย ขอบอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าเพราะมากๆค่ะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ เราไปดูตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ ของการแข่งขันในครั้งนี้กันค่ะ กับทีมแชมป์ในปี สองพันสิบเอ็ด นั่นก็คือ ทีมจากสโมสรสมุทรสาครยิม และทีมจากมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ไปถามความรู้สึกของทีมนักกีฬากันดีกว่าค่ะว่าเพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้าง และมีการเตรียมความพร้อมในครั้งนี้ยังไงกันบ้างค่ะ
สวัสดีครับ ผมตั้งวัฒนาศรีถาวรนะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตครับ ปริญญาโทหลักสูตรบัญชีมหาบัณฑิตครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบอมแบมค่ะเอ่อเรียนอยู่คณะนวัตกรรมสังคมค่ะ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
ครับสำหรับงานแถลงข่าวในวันนี้นะครับพวกเราก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ทีมมหาวิทยาลัยรังสิตของเรานะครับได้เป็นแชมป์นะครับ แล้วก็ในปีนี้พวกเราหวังว่าพวกเราจะกลับมาป้องกันแชมป์อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อให้กับสมศักดิ์ศรีที่เราสร้างไว้อย่างปีที่แล้วครับ
พูดถึงความพร้อมนะคะ ตอนนี้เอ่อทีมเราก็ สักประมาณน่าจะพอสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
สำหรับสนามนี้ก็เป็นการประลองความสามารถของเราอย่างหนึ่งแต่จุดหมายที่สำคัญของเราคือการได้เป็นแชมป์โลกครับ
ฝากถึงน้องๆเยาวชนนะคะที่สนใจในกีฬาชนิดนี้นะคะค่ะก็อย่างอื่นเลยก็คือต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมค่ะก็ต้องมีฟิตร่างกายเตรียมมาให้พร้อมนะคะ
ครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับคุณจะต้องมีใจที่รักนะครับเพราะหากถ้าคุณมีใจที่จะรักแล้วเราก็สามารถที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับถ้าเกิดใจมาก่อนความพร้อมอย่างอื่นเราก็สามารถฝึกฝนได้ครับถ้าคุณรักมันคุณจะทำมันได้ดีครับผม
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆ อีกหนึ่งกิจกรรมที่มีหน่วยงานดีๆสนับสนุนและเปิดโอกาสให้กับเยาวชนหันมาออกกำลังกายกันค่ะสำหรับการแข่งขันเชียร์ลีดดิ้งชิงแชมป์ระดับประเทศไทยอาเซียนครั้งที่ สี่ ในปีนี้ จะจัดการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายนนี้ที่เดอะมอลล์บางกะปิร่วมเชียร์และเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยรังสิตตัวแทนประเทศไทยกันนะคะ